มั่นใจว่าเป็นเพลงที่คนฟังจะต้องชอบนะคะสำหรับเพลง เพราะๆของหนุ่มอินดี้คนนี้เอ็ดชีรันนะคะและนี่คือ Indyfm 107.75 สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่เช้าวันศุกร์วันนี้สุภาวดีคำพิรานนท์จัดรายการสดเช้านี้จาก Indie Studio นะคะเพลงสากลที่คนฟังฟังอยู่ในชั่วโมงนี้หวังว่าจะเป็นเพลงสากลที่คุณชอบบ้างไม่มากก็น้อยค่ะและตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลสำหรับ Indy Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 2 เมษายน 2568 หน่วยคลังเลือดและเวชศาสตร์บริการโลหิตโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิตกับโครงการ 70 พรรษา 70 ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยผู้บริจาค ครบ 2 ครั้งในปีนี้จะได้รับพระผงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นที่ระลึกค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะของโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะได้รับคัดเลือกเป็นหน่วยบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการต้นแบบดีเด่นระดับประเทศประเภทโรงพยาบาลศูนย์ของกระทรวงสาธารณสุขในงานประชุมวิชาการนะคะครั้งที่ 3 ที่โรงแรมเซ็นทราไลฟ์นะคะโดยมีนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่และเจ้าหน้าที่นะคะเข้ารับรางวัลขอแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ด้วยนะคะขออนุญาตทักนะคะคนที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ในช่อง TikTok คุณสาธิตนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่เพียวสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณออฟนะคะสวัสดีค่ะเราไปต่อกันนะคะสำหรับ ข่าวท้องถิ่นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจสำหรับเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะรู้แล้วช่วยบอกต่อค่ะโอกาสดีๆสำหรับผู้ที่อยากทำงานช่างจบการศึกษาภาคบังคับม.3 ขึ้นไปที่มีอายุ 15-25 ปี เชิญชวนให้มาฝึกอาชีพกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ปีนี้นะคะมีหลักสูตรฝึก 3 สาขาคือ ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ช่างเครื่องปรับอากาศ ช่างตรวจเช็คระยะรถยนต์ ฝึกในสถาบันเป็นระยะเวลา 2 เดือน กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในเวลานี้ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมได้นะคะ ที่อาคารอำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา 0878082264 นะคะ 0847475858 ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เลือกมานำเสนอสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ช่วงของ Indy Society นะคะ คุณวสันต์สวัสดีค่ะ คุณอัพนะคะ สวัสดีค่ะ คุณต่วนสวัสดีค่ะ คุณดีอาร์ม ดรซีเอ็มสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม Indy Society นะคะ ซึ่งเป็นการนำเสนอข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาประจำวันศุกร์นี้ 21 มีนาคม 2568 ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644